เตียงสมองเตียงสมาปันตามันปูไรยรากระมมเส้นเนียงไรเรีกโมจัางหนึ่งเพิงเรินบ,บานทางเปรนในมันาคา,านข้างออยบานพักหรือข้างออยสลอตะนำ้ำออยแม่มียนสระงางาแมอ่ออยเส้นคนยืดถนอมเรียสาตรือดึงนอนปะวบรัญญามุยแขปีรเคกแม่มันเมียนปัญหา ใบบูดแค่มันพาแม่เปรเส้งแม่ปรูลรชีวิตแม่มันสรูลแม่เปรนึ่งปรูลอชีวิตข้างอาวบโปรกสวยเส้งอาซาแมจังบานอาวัยออยเมโคปราซาเมสเตยคลังนากูอูด แมจังโอตะไสเม่มันรอติเอยยเส้นดวงใจเคลียนมาจูมาจัดในมันทาฮอร์ค่างปเปมลาอ้อปลืมเอาสู่ข้างอาซาลมุดข้างละไมมันทาเพลเชือเพล่เปรยเอาไว้ สู่ข้างอาสาบรมบูรณ์านมันทาไม่คลี่เคยใดตมูกไม่จุกไม่ยึดมึดมันอีลไม่คลี่เคยใดกเนียร์แม่ยัวมุสีข้างมันทาไม่กี่เคยใดสราแม่ออยตังตะยัวมุดามืดดอลแม่กัดคลี่เคยใดจังรานแม่คลี้นครั้งหน้ากัลยาณแม่คลาสยัวมุสีข้างสดในหย่อนแต่กูนกหนองปูวิถีออยสเตยแม่มันบ้านคลี้นเอง ជីវិតແມ່អោយឹងតង្តេងសម័យយ៉ាសម័យឯក ್ರಾ ថាសពុតក៏តាបស្បៃក៏តសម័យយ៉ាសម័យឯក ್ರಾ ក៏ធ្វើតស្រីចង្ការសក្កលនេះឯណាទេ มนสดงมันสกเกลเพศมาประสันยูลซับมันละอากคยโยมาโมดดงกาเกรงทมบจราบอำเปือเวียมโมส,สีโกนแม่ยัยปัญลามโมสรางมุกทวีรเทโอละออกแก้ลสนนิภูมิยนบนปัญญาตะปีโบร,โบราณสมัยใหญ่ตาแต่สมัยเลวนามันโดย ពីដើមដើមអញស្រួលណាស់ឌួងចៃបើសិនចង់បានឆ្នាំបำរុងបាក់ទៅដល់រោងบ้านទេគុណໃຫយចុលតភាស័តក៏បានហើយបើសិនឃ្លៀនខាងអវ័យដល់តមុខស្រុកមុខសយក៏បានតស៊ីអស់មិនថាផ្លែឈើភេប្រៃមិនបាក់ទៅរួចយ៉ាងពីដើមទេគុណតាយ៉ៃទេសម័យសັບងាយស្រួលសบายមែនជន់ទៅហើយមិនថាទេគូនឬមេក៏មិនបានគិតដល់គុន ในบางอันใหญ่ตุกมุญนัเป่าข้างเนียงงาเวสรูลครั้งนะมันเดชสมัยยหญ่ตาบาสันหนึ่งลิกโกนมันทามันยาเตกุณ